พบกับความสนุกครั้งมโหฬารฉบับ Workpoint ในบรรยากาศงานวัดในงาน Workpoint Festival 8-9-10 กรกฎาคมนี้ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม ณ อาคาร Challenger 2 เมืองทองธานี ตื่นตาตื่นใจกับงานวัดไทยจีนญี่ปุ่น กระทบไหล่ดาราศิลปินอย่างใกล้ชิด พร้อมชิมและช็อป ร้านค้าร้านอาหารชื่อดัง
อย่าลืมมาโซนงานบุญนะครับ เพื่อไหว้พระ9วัด และฟังธรรมะจากพระนักเทศน์ชื่อดังที่นี่นะครับ
สนับสนุนโดย
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้เลยชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้โหเรียกได้ว่าห้องส่งนะคะคึกคักมากวันนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าสัปดาห์ที่แล้วอีกละค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นรอบชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนค่ะ และเป็นรอบเพลงเร็ว ซึ่งหมายความว่าวันนี้เราจะตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำฤดู
กติกานะคะก็มีการประกวดบทเพลงถึง2บทเพลงด้วยกันนะคะ มีเพลงช้านะคะ แล้วก็เพลงเร็วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพลงช้านะคะ ก็มีคะแนนสะสมเข้าไว้ มาถึงรอบนี้นะคะ รอบเพลงเร็วนะคะ สะสมคะแนนรวมกันนะคะ ทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วนะคะ ไม่ว่าโรงเรียนไหนนะคะ ได้คะแนนนำนะคะ หรือว่าคะแนนสูงสุดนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ แชมป์ประจำฤดูร้อนค่ะ และที่สำคัญนะคะพี่โน้ตโรงเรียนที่มีคะแนน 9.3 นะคะ วันนี้เดี๋ยวขอเสียงเลยนะคะ ว่ามามากมายขนาดไหนนะคะ 9.3 นะคะ คะแนนนำได้แก่โรงเรียนบัวใหญ่ค่ะ
ไม่น้อยจากคะแนนเต็ม 10 ได้ 9.3
ค่ะ
อีกโรงเรียนนะคะก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ตามอยู่แค่ 0.1 ก็คือได้ 9.2 ขอเสียงจากโรงเรียนเทศบาล 5 วัดหัวป้อมนอกค่ะ แชมป์ประจำฤดูร้อนนะคะ ก็จะได้รับถ้วยประจำฤดูแบบนี้ค่ะ
ครับผม
และทุนการศึกษาอีก 100,000 บาทด้วยนะคะ
แต่ว่าทั้ง 3 ท่านนี่สิคะจะต้องหนักใจในการให้ใครเป็นแชมป์ประจำฤดู สวัสดีค่ะ
สวัสดี3ท่านครับ
3ท่านค่ะ
กรรมการของเรานะคะ
โรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีคะแนนนำในรอบเพลงช้า 9.3 วันนี้รอบเพลงเร็วครับ ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง นางเสือดาว
คนที่แต่งเพลงนี้ก็อยู่ในขั้นที่ว่าพวกต่อยอด นักแต่งต่อยอด เขาชื่อว่าธีรพันธ์ชูพินิจและคนที่เรียบเรียงเสียงประสานเพลงนี้ก็รุ่นต่อยอดเหมือนกันชื่อนารุพลพานทอง โดยอาชีพของเขาเป็นมือกีตาร์เพราะฉะนั้นการเรียบเรียงเสียงประสานก็จะหนักไปทางกีตาร์เหมือนกันเป็นการขับร้องของดาวมยุรี
เพลงนี้ยอมรับว่า ในแง่ของการร้องนี่ฟังยากนะครับ มันจะเก็บรายละเอียดในเรื่องของความไพเราะ ความอ่อนหวานแบบฟังเพลงลูกทุ่งทั่วไปค่อนข้างยาก คือมันเหมือนบีบให้นักร้องต้องร่วมโชว์ฮะร่วมเต้นร่วมโชว์ แต่ว่าจะฟังเอาเพราะเอาเนื้อเสียงเอาลูกเอื้อนลูกเอ่ยนี่อาจจะยากนิดหนึ่ง ก็ต้องดูว่า ถ้าเป็นน้องน้ำคนเดิมนี่ กับเพลงแบบนี้จะเอาอยู่ไหม
โอ้โห
ครับ
โจทย์ยากเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปพบกับโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลงนางเสือดาวค่ะ
สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเรียวๆหุ่นเฟี้ยวมันนางแบบในตาสายซ่อนแสบอ่อนสั้นซ่อนเล็บ ใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนศอกตอกเล็บ ให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว หวานหอมเฮลแล้วโหดดีแต่จุดยืนนี้มีในตัวดาวเพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนอีอออดอ่อนเสียยิววิววาวความหวังที่วาดผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสือสาวดาวจึงเป็นเหมือนดัง นางเสือดาว นางเสือดาว สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเราเรียวหุ่นเฟี้ยวมันนางแบบในตาสายซ่อนแสบอ่อนซ่อนซ่อนเล็บ ใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนตอกตอกเล็บ ให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว หวานหอมเฮลเลวโหดดีแต่จุดยืนนี้มีในตัวดาวเพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนอีอาออดอ่อนเสียยิววิววาวความหวังที่วาดผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสือสาวดาวจึงเป็นเหมือนดังนางเสือดาว นางเสือดาว
สวัสดีค่ะ ลงมาค่ะ โอ้โห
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 สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณวัฒวงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำ อายุ 17 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบัวใหญ่ค่ะ
ค่ะแม่เสือดาวของเราก็ยังเรียบร้อยอยู่นะ
เป็นยังไงคะน้องน้ำขา วันนี้ รอบตัดเชือกแล้วเรามีคะแนนนำอยู่มีความคิดยังไงบ้างคะ
อ่า
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ถึงแม้คะแนนจะนำอยู่ ก็นำแค่ 0.1 คะแนนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่ค่ะ ไม่ประมาท
ที่ผ่านๆมาคือร้องเพลงหวานก็จะมีแบบยืนนิ่มๆสวยๆ
ค่ะ
นะฮะ
โพสท่าหน่อยแต่วันนี้เต้นเยอะเลย
ค่ะ
ทีนี้ก็มีการซ้อม
ไม่ใช่เต้นด้วย แล้วมุดรั้วเข้าไปด้วยมุดรั้วไปโผล่
เออซ้อมอะไรยังไง
มีการ
บ้านโน้นอีก
โดนยกขึ้นไปด้วยแล้วต้องโพสท่า
พี่อยากรู้ซ้อมหนักไหมเพ้ราะเวลาเต้นเนี่ยโหยซ้อมหนักมากๆเลยนะ
โอ โอ้
ก็มีหนักบ้างค่ะ เพราะว่ามันก็เวลามันก็ นิดเดียวอะค่ะ
จำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอกำลังใจนิดนึงค่ะกับพี่น้องทั่วประเทศเลยที่เป็นแฟนๆบัวใหญ่
เชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอกำลังใจ ทุกท่านเลยนะคะที่ ชื่นชอบโรงเรียนบัวใหญ่นะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ขอกำลังใจให้ทุกท่านช่วยเชียร์ให้พวกหนูได้เป็นแชมป์ประจำฤดูร้อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงช้าๆหวานๆวันนี้มาเต้นสะบัดสะบุกเห็นไหม
ผมบอกแล้วนะครับหวานก็ซ่อนเปรี้ยว
เต้นเก่งนะ ค่ะอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะถนัดเพลงเร็ว
ค่ะ นี่เลยค่ะต้องบอกว่าเข้าทางเขาเลยนะคะสำหรับโรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกนะคะน้องโก้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกับโรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกนะคะตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคทองกับ
ก็ต้องรอชม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นมน้องพ่อ
น้องน้อง
พบกับความสนุกครั้งมโหฬารฉบับ Workpoint ในบรรยากาศงานวัดในงาน Workpoint Festival 8-90 กรกฎาคมนี้ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม ณ อาคาร Challenger 2 เมืองทองธานี ตื่นตาตื่นใจกับงานวัดไทยจีนญี่ปุ่น กระทบไหล่ดาราศิลปินอย่างใกล้ชิด พร้อมชิมและช็อป ร้านค้าร้านอาหารชื่อดัง
อย่าลืมมาโซนงานบุญนะครับ เพื่อไหว้พระ9วัด และฟังธรรมะจากพระนักเทศน์ชื่อดังที่นี่นะครับ
สนับสนุนโดย